โสมไทยสมุนไพรที่ต้องลิ้มลอง หรือจะปลูกเป็นไม้ประดับหรือปลูกไว้รับประทานยอดใบอ่อนก็ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องพรชัยสตอรี่ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะมาแนะนำโสมไทยนะครับ ซึ่งเป็นสมุนไพรของไทยๆนี่เองนะครับ สรรพคุณมากมายนะครับ ถ้าพูดถึงสมุนไพรโสม คนไทยส่วนใหญ่ก็จะต้องนึกถึงโสมเกาหลีนะครับ ซึ่งเป็นสมุนไพรที่มีรากอวบดูคล้ายกับเหง้า หรืออาจดูรูปร่างคล้ายๆกับตัวคน มีสรรพคุณโด่งดังในเรื่องการบำรุงร่างกายนะครับ มักจะมีราคาแพงและก็หายาก จึงทำให้บรรดาสินค้าเพื่อสุขภาพหรืออาหารเสริมทั้งหลายที่โฆษณาว่ามีส่วนผสมของโสมอยู่ จะกลายเป็นสินค้าที่ดูมีคุณค่ามากนะครับ มีราคาสูงขึ้นมาทันที ซึ่งเป็นเพราะความเชื่อในสรรพคุณของโสมเกาหลี ที่คนส่วนใหญ่รับรู้และซึมซับกันมาอย่างยาวนานเลยนะครับ ทั้งจากประวัติศาสตร์หรือในตำรายาโบราณ ซึ่งส่งผลทำให้โสมสายพันธุ์ของประเทศอื่นๆ เช่น โสมจีน โสมอเมริกาต่างก็ได้รับกระแสตอบรับที่ดีตามไปด้วยนะครับ แต่ยกเว้นโสมไทย ซึ่งสาเหตุก็เป็นเพราะว่าโสมไทยไม่ใช่พืชในตระกูลโสมนะครับ แต่เป็นเพียงแค่ชื่อที่ใช้เรียกพืชชนิดหนึ่งที่มีรากเหง้าอยู่ดูแล้วคล้ายๆกับโสมนะครับ ถึงแม้ว่าต้นโสมไทยจะมีสรรพคุณสมุนไพรก็ตาม แต่หากไม่มีใครตั้งใจปลูกเป็นไม้ประดับหรือปลูกไว้รับประทานยอดใบอ่อน พืชชนิดนี้ก็จะไม่มีค่าเลยนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นแค่วัชพืชชนิดหนึ่งที่แพร่ขยายตัวเองได้อย่างง่ายๆเท่านั้นเองนะครับ สำหรับต้นโสมไทยนั้นจะพบได้ทั่วประเทศเลยนะครับ ตามพื้นที่รกร้างที่มีต้นไม้ใหญ่ตามสวนตามไร่ หรือแม้แต่บ้านเรือนทั่วไป ชอบพื้นดินปนทรายที่ชุ่มชื้นนะครับ เป็นพืชล้มลุก อายุก็สั้นนะครับ เพียงปีเดียวลำต้นตั้งตรงนะครับ สูงเต็มที่ก็ประมาณ 1 เมตรนะครับ ลำต้นอ่อนมีสีเขียวฉ่ำน้ำเปราะหักง่ายคล้ายผักบุ้งนะครับ เป็นพืชใบเดี่ยวปลายมนนะครับ โคนใบเรียวเล็กจนถึงก้านใบดูคล้ายรูปไข่หัวกลับนะครับ ใบกว้างนั้นก็ประมาณ 2-3 เซนนะครับ ยาวก็ 5-7 เซน มีสีเขียวผิวเป็นมันทั้งสองด้านนะครับ ไม่มีขน ออกดอกบริเวณปลายกิ่งนะครับ กลีบดอกนั้น 5 กลีบนะครับ เป็นรูปไข่ ปลายกลีบแหลม มีสีม่วงนะครับ ไม่มีกลิ่น ดอกบานในช่วงที่มีแสงนะครับ หากมีความชุ่มชื้นเพียงพอจะออกดอกได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับ ส่วนผลจะเป็นลูกเล็กๆกลมๆ ผลสุกก็จะมีสีแดงนะครับ เมื่อแก่จัดเป็นสีดำและแตกตัวมีสีดำขนาดเล็กๆนะครับ แล้วมีจำนวนมากด้วยนะครับ ฟุ้งกระจายที่จะเป็นพันธุ์ต่อไปเลยนะครับ สำหรับในปัจจุบันนั้นคนสมัยใหม่ก็เริ่มนำเอาต้นโสมไทยมาปลูกแบบปักชำเป็นไม้ประดับขนาดเล็กในกระถางนะครับ รวมถึงปลูกแบบเพาะเมล็ดเพื่อให้ได้รากแก้วที่เป็นเหง้าใหญ่ และเพื่อให้ได้จำนวนต้นที่มากขึ้น เพื่อนำเอายอดอ่อนใบอ่อนมารับประทานเป็นอาหารนะครับ เพราะเป็นผักที่อร่อย จะนำไปผัดไฟแดง ทำต้มจืดใส่แกงป่าหรือลวกทานกับน้ำพริกก็ทำได้สารพัดอย่างเลยนะครับ แล้วยังมีสารอาหารที่เป็นประโยชน์หลายชนิดเลยนะครับ นอกจากนี้รากแก้วที่เป็นเหง้าดูคล้ายๆกับโสมนะครับ ก็ยังมีสรรพคุณสมุนไพรอีกหลายอย่าง แต่การนำไปใช้ปรุงยาทานเองหรือเพื่อแก้โรค แก้อาการใดๆ ควรจะต้องหาความรู้แล้วก็หาวิธีการปรุงนะครับ จากแหล่งข้อมูลสมุนไพรที่เชื่อถือได้ แต่หากใช้รับประทานเป็นอาหารเพื่อมุ่งความอร่อย หรือสรรพคุณที่เป็นประโยชน์รวมๆ อันนี้ก็คงจะไม่มีปัญหาแน่นอนเลยนะครับ ครับต่อไปก็จะแนะนำลักษณะของโสมไทยนะครับ ต้นโสมไทยหรือว่าต้นโสมคนนะครับ จัดเป็นไม้พันไม้ล้มลุกนะครับ ที่มีอายุก็เพียงปีเดียวนะครับลำต้นตั้งตรงนะครับ มีความสูงของลำต้นก็ประมาณ 1 เมตรนะครับ มักแตกกิ่งก้านบริเวณโคนต้นนะครับจำนวนของกิ่งที่แตกออกจากต้นมีประมาณ 5 กิ่งขึ้นไปเลยนะครับ โดยการแตกกิ่งจะทิ้งช่วงห่างประมาณ 1 นิ้วลำต้นมีลักษณะเป็นเหลี่ยม และก็ฉ่ำน้ำด้วยนะครับลำต้นนั้นอ่อนเป็นสีเขียว เมื่อมีอายุมากจะเป็นสีน้ำตาลตามบริเวณโคนต้นนะครับ ต้นอ่อนลำต้นจะเปราะและก็หักได้ง่ายนะครับ เมื่อแก่แล้วจะแข็งแล้วก็เหนียวมาก มีเนื้อแข็งคล้ายไม้นิยมขยายพันธุ์โดยใช้เมล็ดนะครับ เพราะว่าจะได้รากแบบโสมเกาหลีหรือโสมจีนนะครับ แต่ถ้านำมาปักชำจะไม่มีรากแก้ว แต่จะมีเพียงรากแขนงเท่านั้น โสมไทยจัดเป็นพันไม้กลางแจ้งนะครับ ที่มีการเจริญเติบโตได้ดีในดินทรายหรือดินร่วนซุยที่มีความชุ่มชื้นสูงนะครับ ชอบที่มีแสงพบขึ้นได้ทั่วไปในทุกภาคของประเทศเลยนะครับ มักพบในที่ชุ่มชื้นบริเวณใต้ต้นไม้ใหญ่ตามป่าโป่งป่าเต็งรังนะครับ ตามไร่สวนหรือบ้านเรือนทั่วไปเลยนะครับ สำหรับรากโสมไทยนั้นเป็นรากแก้วหรือเหง้าขนาดใหญ่อยู่ใต้ดินนะครับ คล้ายรากโสมเกาหลี รากแก้วมีความเหนียวลักษณะของรากเป็นรูปกลมยาวปลายแหลมคดงอเล็กน้อยนะครับ แล้วก็มีรากฝอยมากมาย ส่วนเปลือกจะของรากเป็นสีขาวหรือสีน้ำตาล เนื้อในรากนิ่มเป็นสีขาวนวล เมื่อขูดที่ผิวของรากสักครู่จะพบว่าบริเวณที่ขูดเป็นสีแดงนะครับ รากแก้วจะมีความเหนียวมีกลิ่นฉุนเล็กน้อย เมื่อรากโตเต็มที่จะมีรูปร่างคล้ายโสมเกาหลีหรือโสมจีนเลยนะครับ สำหรับใบของโสมไทยนั้นเป็นใบเดี่ยวนะครับ ออกเรียงสลับลักษณะของใบเป็นรูปมนรีหรือรูปไข่กลับนะครับ ปลายใบนั้นมนหรือแหลมสั้น โคนใบสอบหรือเรียวแคบเล็กลงจนถึงก้านใบนะครับ ส่วนขอบใบเรียบ ใบมีขนาดความกว้างก็ประมาณ2เซนครึ่งถึง3เซนครึ่งนะครับ แล้วก็ความยาวก็ประมาณ 5-7 เซนนะครับ แผ่นใบเป็นสีเขียวเรียบเป็นมันทั้งสองด้านนะครับ ไม่มีขน หลังใบมีสีเข้มกว่าท้องใบนะครับ เนื้อใบนั้นหนาแล้วก็นิ่ม เส้นใบสานกันเป็นร่างแหนะครับ น้ำยางที่ใบมีสีและก็เหนียวด้วยนะครับ เมื่อสัมผัสจะรู้สึกคันเล็กน้อยนะครับ สำหรับดอกของโสมไทยนั้นออกดอกเป็นช่อนะครับ บริเวณส่วนยอดหรือที่ปลายกิ่งนะครับ ก้านช่อตั้งขึ้นดอกย่อยมีขนาดเล็ก ดอกเป็นสีม่วงแดงอ่อน เมื่อบานเต็มที่จะมีขนาดความกว้างประมาณ 6 มิลนะครับ ดอกนั้นก็จะบานในช่วงที่มีแสง เวลาไม่มีแสงดอกก็จะหุบนะครับ ก้านดอกย่อยยาวนะครับ กลีบดอกมีทั้งหมด 5 กลีบนะครับ ลักษณะของกลีบดอกเป็นรูปไข่หรือเป็นรูปกลมรี ปลายกลีบแหลม กลีบดอกเป็นสีม่วงแดงไม่มีกลิ่นนะครับ ส่วนกลีบเลี้ยงดอกมี 2 กลีบนะครับ หลุดร่วงง่าย สีขาวใสห่อหุ้มดอกในขนาดตูม โคนกลีบเลี้ยงมีลักษณะเป็นครึ่งวงกลม แกนกลางของกลีบเลี้ยงเป็น สีเขียวเข้ม เป็นเส้นบางขึ้นไป ส่วนปลายกลีบเลี้ยงจะมีลักษณะแหลม ดอกเป็นดอกแบบสมบูรณ์เพศ บริเวณกลางดอกมีเกสรเพศผู้ 10 อันนะครับ ล้อมรอบเกสรเพศเมียมีสีเหลือง มีรูปร่างคล้ายเมล็ดถั่วประกบกันนะครับ ส่วนก้านเกสรเพศเมียจะเป็นเส้นบางๆ คล้ายกับด้าย แล้วก็มีลักษณะโค้งเล็กน้อย ส่วนปลายแฉกจะแยกออกเป็น3แฉกนะครับ แล้วก็มีสีชมพูเหมือนสีของกลีบดอก รังไข่มีลักษณะกลมนะครับ ภายในรังไข่มีออวุลเป็นเม็ดเล็กๆจำนวนมาก ส่วนละอองเรณูจะมีลักษณะเป็นเม็ดเล็กๆสีเหลือง หากมีความชุ่มชื้นเพียงพอจะออกดอกได้ตลอดทั้งปีเลยนะครับ และมักจะมีแมลงและก็มดดำมาอาศัยอยู่ด้วยนะครับ ครับสำหรับประโยชน์ของโสมไทยนะครับ ยอดอ่อนใบอ่อนของโสมไทยนั้นสามารถนำมาผัดเป็นผักที่มีรสชาติดีนะครับ เช่นผัดน้ำมันหอย ผัดแบบผักบุ้งไฟแดง หรือนำมาใช้ทำแกงเลียง แกงป่าแกงจืด แกงแค ส่วนยอดใบอ่อนก็นำมาลวกนะครับ แล้วก็ต้ม หรือนึ่งจิ้มกินกับน้ำพริกนะครับ ใช้ผสมในแป้งทำขนมบัวลอย ขนมทองพับ ข้าวเกรียบปากหม้อ และใบอ่อนนั้นก็ยังสามารถนำมาใช้แทนผักโขมสวนในการทำอาหารได้ดีอีกด้วยนะครับ โสมไทยนั้นเป็นพืชที่อุดมไปด้วยวิตามินนะครับ และก็เป็นอาหารที่มีคุณค่าสำหรับผู้ป่วยเบาหวาน และก็ผู้ที่เพิ่งฟื้นไข้ ใบอ่อนและยอดอ่อนจะนำมาใช้รับประทานเป็นผักใบเขียว มีประโยชน์ช่วยบำรุงร่างกายนะครับ โสมไทยนั้นเป็นผักที่มีฤทธิ์เย็นนะครับ สามารถนำมาใช้ทำเป็นคลอโรฟิลล์ก็ได้นะครับ หรือจะใช้ปลูกเป็นไม้ประดับทั่วไป เนื่องจากมีลักษณะของลำต้นและใบที่เขียวชอุ่มเลยนะครับ และยังมีดอกสีม่วงที่ดูสวยงามอีกด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าน่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องพรชัยสตอรี่ด้วยนะครับ แล้วจะมีคลิปดีๆนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ